สวัสดีค่ะ พวกเราโครงการ MiMi mit Migranten für Migranten นะคะ จากผู้ย้ายถิ่นเพื่อผู้ย้ายถิ่น วิดีโอนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ Long Covid Post Covid นะคะ พวกเราชาว Hamburg หรือทั่วและทั่วโลก ก็อยู่กับไวรัสโคโรนามามากกว่า สอง ปีแล้วนะคะ คือมันอยู่กับเราเราอยู่กับมันนะคะ และหลายคนก็ได้รับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือโคโรนาไวรัสไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อาการหรือปัญหาสุขภาพต่างๆ ก็ยังไม่ได้คืนเข้าสู่ปกตินะคะ บางคนก็จะติดเพียง สองสาม วัน บางคนก็หลายสัปดาห์แล้วแต่แต่ละคนนะคะ แต่บางคนก็เกิดปัญหาต่อไปก็คือเอ่อชีวิตความเป็นอยู่หรือร่างกายไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วต่อไปนี้เราก็จะบอกเกี่ยวกับว่าอะไรที่เรียกว่า long covid อะไรเรียกว่า post covid นะคะ มาดูความแตกต่างกัน และผลกระทบเป็นอย่างไร มีอะไรบ้างนะคะ กับใครบ้างนะคะ ถ้าคุณป่วยเป็นไวรัสโคโรนานะคะ หรือโควิด สิบเก้า มากกว่า สี่ สัปดาห์ อาการแย่ลง แย่ลง สุขภาพก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้สาเหตุ ระบุไม่ได้ หลังจากที่คุณติดเชื้อไวรัสแล้วนะคะ เราจะเรียกอันนี้ว่า long covid นะคะ หรือโควิดระยะยาว แต่ถ้าป่วยต่อไปอีกนานมากกว่า สิบสอง สัปดาห์นะคะ ก็จะเรียกว่า post covid นะคะ หรือว่าโควิดหลังจากที่มันป่วยไปแล้วคือระยะหลังจากการโควิดที่ติดมานะคะ แต่นี้การที่จะแบ่งว่า long covid หรือ post covid ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลานะคะ ที่ผ่านมาว่ามากกว่า สี่ สัปดาห์ หรือมากกว่า สิบสอง สัปดาห์นะคะ อาการหรือสัญญาณที่พบบ่อยๆก็คือว่าจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยล้าอ่อนแอนะคะ หรือทำอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยนะคะ อย่างรวดเร็ว แล้วก็ร่างกายและจิตใจนะคะ ก็รู้สึกว่าวิตกกังวล หมายความเครียดอะไรทำนองนั้นนะคะ เกิดความกลัว อาการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย บางครั้งก็คล้ายๆกับอาการที่รุนแรง เช่นเป็นโรคไข้หวัด เป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ คล้ายๆกันนะคะ คือรุนแรงมาก ต่อไปก็คืออาการเกี่ยวกับความคิดสมาธินะคะ คือจำอะไรไม่ค่อยได้ เชื่อมต่อเหตุการณ์หรือประโยค หรือใช้สมาธินานๆไม่ได้นะคะ หรือเกี่ยวกับปัญหาทางเดินหายใจ การหายใจนะคะ การนอนนะคะ นอนไม่หลับเลยก็ว่าไปนะคะ ความผิดปกติ ผิดปกติทางด้านกลิ่นและรส รสของอาหารนะคะ อาการซึมเศร้าหรือคิดลบ วิตกกังวล กลัวต่างๆนะคะ อาการต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ จะเป็นมากเป็นน้อยแต่ละคนก็แตกต่างกันไป แล้วก็อาการจะเป็นคล้ายๆลูกคลื่นนะคะ คือว่าวันนี้ดี พวกนี้หาย พวกนี้ป่วย วันนี้หาย เหมือนลูกคลื่นขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เอ้ยหายป่วยหรือยัง อะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็อาการแย่ๆพวกนี้นะคะ ไม่ได้เป็นโรคติดต่อนะคะ post covid long covid ไม่ใช่โรคติดต่อ แต่ถ้าคุณติดเชื้อไวรัสโคโรนาอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการแพร่และก็ติดต่อได้นะคะ มาดูอาการต่อไปว่า เขาวินิจฉัยว่า ผู้หญิงนะคะเป็นมากกว่าผู้ชาย แล้วก็ผู้ใหญ่เป็นมากกว่าเด็ก อายุที่เป็น long covid post covid มากที่สุดก็คือ ระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบ ปีนะคะ แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคหอบหืดหรือทางเดินหายใจนะคะ ผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูง ผู้ป่วยโรคเบาหวาน หรือน้ำหนักเกินนะคะ พวกนี้จะได้รับผลกระทบที่มากกว่าคนอื่น การคาดการณ์ประมาณว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ก็จะได้รับ ผลเกี่ยวกับ Long COVID Post COVID นะคะ ขณะนี้ ก็ต้องทำการวินิจฉัยต่อไปว่า Long COVID Post COVID เนี่ยยังจะทำยังไงต่อ แล้วก็ยังไม่มียาที่รักษานะคะ โดยตรง หากถ้าคุณได้รับการติดเชื้อไวรัสโคโรนาเป็นโควิดมากกว่า สี่ สัปดาห์แล้ว ให้คุณติดต่อแพทย์ประจำตัวของคุณ คือหมอบ้านนะคะ หรือถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นก็ติดต่อหมอเด็กนะคะ ติดต่อสอบถามนัดหมาย แล้วก็เอาผลการตรวจไปให้ดูหรืออาการต่างๆไปเล่าให้ฟังนะคะ แพทย์ก็จะวินิจฉัย แนะนำวิธีการบำบัดนะคะ อาจจะเป็นกายภาพบำบัดหรือกิจกรรมบำบัด แล้วก็บำบัดทางด้านสมาธิและการพูดจาด้วยนะคะ และก็การที่จะทำให้เรา ดีขึ้นก็คือการพักบ่อยๆนะคะ ทำอะไรก็หยุดพักบ้าง ห้ามทำติดต่อกันนานๆนะคะ อาการต่างๆเหล่านี้จะหายไปภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ แต่ถ้าแย่ลงนะคะ คุณก็ควรจะพบแพทย์อีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะตรวจวินิจฉัยต่อ แล้วก็ส่งคุณไปโดยหมอเฉพาะทาง ผู้แพทย์เฉพาะทาง หรือไปคลินิกที่ไปพักฟื้น ฟื้นฟูนะคะ จะได้ดีขึ้นนะคะ และวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันไวรัสโคโรนา หรือการลองโควิดโพสต์โควิด อาการที่เกิดขึ้นทั้งหลายแหล่นี้ การป้องกันก็คือ คือการได้รับการฉีดวัคซีนไวรัสโคโรนาอย่างน้อย สาม เข็มนะคะ แล้วก็รักษากฎระเบียบ เกี่ยวกับ อาร์ ห้า ก็คือ อาร์ ห้า อาร์ R ตัวแรกก็คือ Abstand ก็คือรักษาระยะห่างเมื่ออยู่ในกลุ่มที่มีผู้คนมากมายนะคะ H ก็คือ Hände ก็คือมือนะคะ ต้องล้างมือบ่อยๆให้สะอาดนะคะ R ตัวสุดท้ายก็คือ I tax mask ก็คือสวมหน้ากากในที่ที่เขาบังคับและที่ที่มีคนมากมายอยู่นะคะ เรียกว่าอาฮะ ถ้าคุณมีคำถามก็ติดต่อหมอหรือแพทย์ประจำบ้านของคุณ หรือหาวิดีโอดูติดต่อหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ ถามปรึกษานะคะ หมอแพทย์ประจำบ้านของคุณ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีและมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ